คนมันมีคลาสคนมันมีคลาส คนมันมีคลาส ขอบคุณคุณอัญชลีนะขอบคุณคุณอัญชลีนะคะ ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะขอบคุณค่ะ 1,000 ท่านกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วย ติดตามแล้วจ้าพร้อมให้ความมั่นใจให้เรียบร้อย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะฝากกดติดตามด้วยนะคะ กดติดตามด้วยนะคะกดติดตามด้วยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นี่ไงเอาไปดูแค่นี้ก็พอแล้วจะมาสั่งให้ลุกให้นั่งไม่ใช่ทหารเกณฑ์ ดูแค่นี้ก็พอแล้วเนี่ยแคปไปได้เลยค่ะ แคปไปเลยอ่ะแคปไปแล้วก็ไปกลับด้านนะมันต้องกลับด้านมันถึงจะอ่านข้อความรู้เรื่อง นี่อ่ะกลับไปด้านไปกลับด้านเอาเด้อ ไปกลับด้านเอานะ ไปกลับด้านเอาเด้อ ไปกลับด้าน <laughs> ไปกลับด้านเอานะคะคุณสุไปกลับด้านเสื้อเอานะคะ จะไปลุกไม่ได้เดี๋ยวคนก็แตกตื่น เสื้อมวยเสื้อมวยค่ะ เสื้อนักมวยฉันเป็นนักมวย ไหนลองถ่ายดิลองถ่ายให้เห็นเสื้อดิสวยๆนะ เรามันเป็นนักมวย ดูก่อนนะป่ะเท่ป่ะ เท่ป่ะ ถ่ายให้สวยกว่านี้หน่อยครับช้าๆตรงๆไอทีนเกือบสวยแล้วเกือบสวยแล้ว ว่าไหนให้ตาถ่ายรูปก่อน ตรงไหมตรงไหมอะไรเงี้ย สวยป่ะขอดูก่อน เฮ้ยเกือบสวยแล้ว อีกทีดิอีกทีดิ เดี๋ยวแขนลง ทุกคนแป๊บหนึ่งนะ <laughs>
มันไม่ออกคน
เดี๋ยวไปอย่างนี้ก่อนนะ หรืออาจารย์นั่งนี่ดีกว่าเดี๋ยวอาจารย์นั่งนี่ป่ะ แล้วมึงถ่ายมาสวยๆดีกว่า
จะนั่งไหน
นี่ตรงนี้ ทุกคนแป๊บนะถ่ายเสื้อก่อนคนทักเสื้อเยอะจนอยากถ่ายเลยเนี่ย อย่างนี้ได้ไหม
จะเห็นขาจังเลย
เห็นเสื้อ ได้นะมองต่ำมองต่ำมอง มันคืออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เฮ้ยอย่างนี้สวย นี่เอาแบบนี้ไอ้ที่ แบบนี้นะ แต่ให้มันเห็นเยอะกว่านี้นิดนึง สวัสดีค่ะ พี่ยังโอเค ทุกคนไปดูรูปแล้วกันเดี๋ยวเอารูปลงให้ดูนะ เดี๋ยวจะส่งมาอย่ามาล้อเล่นกับนักมวย
ข้าวต้มแห้งค่ะหมูตุ๋นหมูยอ
มาแล้วค่ะ อันนี้มาแล้ว
ขออนุญาตค่ะเส้นหมี่ขาวหมูสับ นี่บะหมี่หมูสดใส่ไข่ อ๋อเส้นบวบไม่เอาเส้นบุกลิ้นวัว
เท่ว่ะ อันนี้เลยนะคะ
เส้นบุกลิ้นวัว
นิดนึงนะคะทุกคน โอ้ยมันหิวเดี๋ยวถ่ายก่อน โอ้ยมันหิว บา อาหารประจำชาติของ กระเทยกระเลยทุย อาหารประจำชาติของกระเลยทุย ก็คือก๋วยเตี๋ยว อาหารประจำชาติของกระเทยคือก๋วยเตี๋ยว อ่ะปาก อย่ามาล้อเล่นกับนักมวยแบบดิฉันนะคะ บอกไว้ก่อน ทุกคนไปดูรูปนะ รูปมันโซจึ้งมากรูปมันโซจึ้งมาก รูปมันโซจึ้งมาก ต้องเช็ดค่ะไม่งั้นอยู่ไม่ได้ ไม่สามารถมานั่งกินข้าวด้วยใบหน้าที่หนักอึ้งด้วยรองพื้นขนาดนั้นได้ จริง
ส่วนใหญ่เวลาแบบ ก็บอกว่าแบบทำอย่างนี้ไม่ได้นะอะไรเงี้ย งอแงร้องไห้
ไอ้ตาตลก ทุกคนไปดูเด้อดิฉันลงแล้วเด้อ
ไม่พอใจยังไงก็จะ distract ให้ แต่บางคนแบบอยากได้แบบ อยากเอาของเล่นอย่างเงี้ย แล้วแบบไม่ เออไม่ให้อย่างเงี้ยก็จะงอแง บอกว่าเออก็ได้ค่ะ ให้สักพักประมาณแบบ5 นาที
อยากกินก๋วยเตี๋ยวอะ ให้ตามมันกินข้าวมันก็ไม่กิน
รู้สึกยังไงอะไรเงี้ย ร้องไห้เพราะอะไร
<laughs> รูปในบ้านปลา <laughs> ตลก
บอกบ๊ายบาย
แพรรี่มีอะไรให้ล้อเล่นตลอด <laughs> คุณอย่าไปคิดกันไปเองคุณทะลึ่งกันเองอ่ะดิฉันไม่ได้อะไรเลย พวกคุณมันทะลึ่งกันไปเอง ดิฉันไม่มีอะไรทั้งนั้นค่ะเสื้อก็คือเสื้อ คุณอย่าคิดลึกมวยก็คือมวยเสื้อก็คือเสื้อจบ <laughs> ไม่โคตร
เห็นไหมคะ
สวัสดีค่ะ เออจะได้ไม่ต้องสงสัยว่าใส่เสื้ออะไร <laughs> พวกเธอมีแต่คนทะลึ่งอ่ะ มีแต่คนทะลึ่งอ่ะแพ้รับไม่ได้เลย
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนให้ใช่ไหม